ภาพที่เห็นนะครับเป็นภาพผมบางของคุณศรีนวลนะครับ ซึ่งเรียกว่าบางตรง ด้านหน้าแล้วก็กลางศีรษะนะครับ บางจนเห็นหนังศีรษะได้ชัดเลยนะครับ แล้วก็ภาพต่อมาเป็นภาพที่หลังจากใช้ Havilah 1 เดือน และภาพต่อมานะครับ หลังจากใช้ Havilah 16 เดือนเนี่ย ไม่เห็นหนังศีรษะแล้วนะครับ เส้นผมปกคลุมไปหมดแล้ว เดี๋ยวมาอ่าน คำวิจารณ์ของคุณศรีนวลให้ฟังนะครับ ว่าคุณศรีนวลเขียนคำวิจารณ์มาว่ายังไงบ้าง ใช้ Havilah เป็นเวลา 16 เดือน เดิมเป็นคนมีผมเส้นเล็ก ฟุ้งไม่มีน้ำหนัก พออายุมากขึ้นร่วงบางจนเห็นหนังศีรษะ แต่ใช้ดีผมร่วงน้อยลงหลังจาก ใช้ 2 เดือนเริ่มมีลูกผมขึ้น และเริ่มหนาขึ้น ดีใจมากจนยาวและขึ้นเต็มประมาณ 1 ปี ผมร่วงน้อยมากค่ะทำให้มีบุคลิกภาพ ดีขึ้น จะใช้ Havilah ต่อไปมั่นใจค่ะ ก็ขอขอบคุณคุณศรีนวลนะครับ ชมปีดาที่ช่วยเขียนคำวิจารณ์มาให้แล้วก็ส่งภาพรีวิวนะครับ เป็นรีวิวแบบ ที่เก็บมาให้เป็นปีเลยนะฮะก็ต้องขอขอบคุณมากๆ เพราะว่าก็จะเป็นประโยชน์กับคนที่กำลังประสบปัญหาผมร่วงผมบาง ให้ได้ตัดสินใจใช้ Havilah ดูนะครับ Havilah เป็นสูตรสมุนไพรสกัดสด ซึ่งทำมาจากธรรมชาติ เพราะฉะนั้นปลอดภัยไม่มีผลข้างเคียง แล้วก็เป็นสูตรเดียวนะครับ ที่สามารถลดผมร่วงได้ แล้วก็เสริมสร้างเส้นผมใหม่ได้จริง ๆ ใช้ได้กับทั้งวัยรุ่นนะครับ ผู้ใหญ่ผู้สูงอายุนะครับ ผู้หญิงผู้ชายใช้ได้หมดเลยนะครับ ใครที่มีปัญหาผมร่วงผมบางลองเปิดใจใช้ Havilah ดูครับ ผมมั่นใจว่าก็จะช่วยได้เหมือนกับคุณศรีนวลอย่างนี้นะครับสำหรับใครที่มีคำถามเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ เดี๋ยวผมกับทีมงาน Havilah มาช่วยตอบให้ครับ
Havilah ฮาวิล่า ผมจะอยู่เคียงข้างคุณ